แย่แล้วแย่แล้ว บ้านของเรากำลังจะละลายไปหมดแล้วเนี่ยทำไงดีอะต้องไปหาที่อยู่ใหม่แล้วมั้งเนี่ย
โอ้นั่นสิ ไปอยู่ตรงไหนดีล่ะ ตรงนู้นก็เริ่มละลายแล้วด้วยอะ ตอนอุณหภูมิเปลี่ยนโลกเปลี่ยน
โอ๊ย ทำไมเดี๋ยวนี้อากาศมันแย่จังเลยเนี่ย หิมะก็ละลายไวๆพื้นที่น้ำแข็งก็เหลือน้อยโอ้ยแทบจะไม่มีที่ยืนอยู่แล้วเนี่ย
ใช่เลยสิ บ้านน้ำแข็งเราก็เลยเหลือพื้นที่อยู่แค่นี้เอง
นี่คุณวอลเช่หรือเปล่า อ๋อ
ทั้งหมดนี้ ก็เป็นจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศที่เกิดจากฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้นเลย
มนุษย์เนี่ยนะ มนุษย์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศได้ยังไงอะ
ถ้ามีคำถามแล้วอยากหาคำตอบ งั้นเราไปหาคำตอบกันใน Lab Zaa ท้าทดลอง การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือว่า climate change ก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ ทั้งทางตรงแล้วก็ทางอ้อมทำให้องค์ประกอบต่างๆที่อยู่ในบรรยากาศเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งปกติแล้วเนี่ยธรรมชาติก็จะมีการเปลี่ยนแปลง แต่กิจกรรมเหล่านั้นมันทำให้องค์ประกอบเปลี่ยนแปลงได้รวดเร็วขึ้นและก็รุนแรงขึ้นเอง
เอ๊ะแล้วกิจกรรมอะไรของมนุษย์หรอที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศอะ
ก็พวกกิจกรรมที่ส่งเสริมให้แก๊สเรือนกระจกเพิ่มสูงขึ้นในชั้นบรรยากาศ ทำให้บรรยากาศเนี่ยมีปริมาณแก๊สเรือนกระจกที่เพิ่มขึ้นแล้วก็รุนแรงขึ้น ส่งผลให้อุณหภูมิพื้นผิวโลกเนี่ยสูงขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนไงล่ะ
โอ้แก๊สเรือนกระจกนี่มันคืออะไรอะ
ก็พวกแก๊สที่เป็นองค์ประกอบของบรรยากาศ ที่ยอมให้รังสีคลื่นสั้นจากดวงอาทิตย์ทะลุผ่านลงมาที่พื้นผิวโลกได้ แต่ก็จะดูดกลืนรังสีคลื่นยาวจากในช่วงอินฟราเรดที่แผ่ออกมาจากโลกเอาไว้
อืมแล้วแก๊สอะไรบ้างหรอที่เป็นแก๊สเรือนกระจกอะ
แก๊สเรือนกระจกที่สำคัญที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ก็จะมีคาร์บอนไดออกไซด์ที่เกิดจากการเผาไหม้การใช้ยานพาหนะต่างๆแล้วก็จะมีแก๊สมีเทน
อืม อืม
ที่เกิดจากการย่อยสลายของซากสิ่งมีชีวิตที่ขังอยู่ในน้ำ
อืม
หรือแม้กระทั่งแก๊สไนตรัสออกไซด์
อืม
ซึ่งเกิดจากกระบวนการผลิตกรดไนตริกในปุ๋ย
อ๋อ
โรงงานอุตสาหกรรมพวกนี้ก็มีทั้งนั้นเลย
โอ้โห แก๊สต่างๆเนี่ยนะเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์จริงๆด้วยอ่ะเอ๊ะแล้วที่บอกว่าภาวะอะไรนะภาวะเรือนกระจกใช่ไหม เรือนกระจกมันเป็นยังไงอ่ะ
ภาวะเรือนกระจกก็คือภาวะที่บรรยากาศของโลกทำตัวเสมือนกระจกที่คุมโลกเอาไว้และยอมให้รังสีคลื่นสั้นจากดวงอาทิตย์เนี่ยทะลุผ่านลงมายังพื้นโลก และก็ดูดกลืนรังสีคลื่นยาวในช่วงอินฟราเรดที่แผ่ออกมาจากโลกเอาไว้
อืม
จากนั้นก็จะคายพลังงานความร้อน ให้อยู่ในโลก
แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าโลกเนี่ยเกิดภาวะโลกร้อนขึ้นมาโลกจะเป็นยังไงหรอ
โลกก็ร้อนไงเล่า
อ้าวโลกร้อนเราก็ลงไปแช่ในน้ำแข็งสิอ๋อแล้วเราชอบเห็นพวกมนุษย์นะเขาก็ใช้เครื่องปรับอากาศเปิดได้เย็นสบายเลย
ไม่ใช่แล้วโลกร้อนที่เกิดจากภาวะโลกร้อนต่างหากล่ะ
อันนั้นมันคือแค่อากาศร้อนเฉยๆหรอ แล้วภาวะโลกร้อนที่พูดถึงอยู่เนี่ยมันเป็นยังไงล่ะ
ภาวะโลกร้อนคือสภาวะที่โลกไม่สามารถระบายความร้อนที่เกิดจากรังสีของดวงอาทิตย์ออกไปได้อย่างปกติ ทำให้อุณหภูมิผิวโลกนั้นสูงขึ้น ส่งผลให้สภาพแวดล้อมต่างๆในโลกเนี่ยเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งผลกระทบนี้ก็ส่งผลกับสิ่งมีชีวิตบนโลกอย่างกว้างขวางเลยแหละ
อย่างเช่นเรา
ซึ่งหลักฐานที่บอกว่าโลกกำลังร้อนขึ้นจริงๆก็ดูตามกราฟนี้เลย แสดงความเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิรายปีตั้งแต่ปี 1880 จนถึงปี 2020 แสดงให้เห็นว่าภาวะโลกร้อนที่ขยายเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ทศวรรษที่ผ่านมาตั้งแต่ปีคริสตศักราช 1861 หรือพุทธศักราช 2404 อุณหภูมิพื้นผิวโลกเฉลี่ยสูงขึ้นและก็สูงขึ้นประมาณ 0.6 องศาเซลเซียสในศตวรรษที่ 20 จากการวิเคราะห์ข้อมูลในซีกโลกเหนือย้อนไป 1,000 ปี พบว่าอุณหภูมิของโลกสูงขึ้นมากในศตวรรษที่ 20 โดยสูงขึ้นมากที่สุดในทศวรรษที่ 1990 และปีที่ร้อนมากที่สุดก็คือปีคริสต์ศักราช 1998 ซึ่งร้อนมากที่สุดในรอบ 1,000 ปี และทุกวันนี้โลกเราก็ยังทำลายสถิติของตัวเองอยู่ทุกๆปีด้วย
โอ้แต่พอมาดูการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิย้อนหลัง 140 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เห็นได้ชัดเลยนะ ว่าการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิพื้นผิวโลกเฉลี่ยทั่วโลกอ่ะมันเพิ่มสูงขึ้นจริงๆ แต่ว่าอุณหภูมิที่พื้นผิวโลกมันก็เพิ่มขึ้นอยู่แค่ 1-2 องศาเซลเซียสเท่านั้นเองอ่ะ มันจะส่งผลต่อโลกขนาดนั้นเลยเหรอ
หู ส่งผลกระทบสิ ยิ่งในระยะยาวนะยิ่งส่งผลกระทบเลย เพราะว่าพื้นที่บนโลกบางส่วนเนี่ยก็จะร้อนเร็วขึ้น ยิ่งเห็นชัดเลยนะ ที่ทะเลอาร์กติกที่ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น ยิ่งในช่วง 30 ปีที่ผ่านมา ภาวะโลกร้อนของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 3 เท่าเลยละ
โอ้แล้วเกิดอะไรขึ้นกับทะเลอาร์กติกเหรอ
ทะเลอาร์กติกก็จะเกิดการสูญเสียพื้นน้ำแข็ง ซึ่งทำให้ปริมาณเนี่ยพื้นที่เนี่ยลดลงถึง 13% ใน1ทศวรรษเลยแหละ
อืม
และก็ยังส่งผลทำให้แสงสะท้อนในภูมิภาคนี้น้อยลงด้วย
อืมแสงสะท้อนน้อยลงนี่มันหมายความว่าอะไรอะ
หมายความว่าพอพื้นน้ำแข็งเนี่ยลดน้อยลง มหาสมุทรก็จะได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์มากขึ้น คราวนี้อุณหภูมิของมหาสมุทรก็จะสูงขึ้น เราเรียกปรากฏการณ์นี้ว่า Arctic Amplification ทำให้เรามีโอกาสที่จะสูญเสียพื้นน้ำแข็งเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆ อุณหภูมิของน้ำก็เพิ่มสูงขึ้น ระดับน้ำก็เพิ่มสูงขึ้น การเกิดไฟป่าก็รุนแรงขึ้น
อืม
แถมชั้นหินเยื่อแข็งที่อยู่ใต้ดินเนี่ยก็ละลายเร็วขึ้น
ผมขออนุญาตพูดถึงที่มาก่อนว่าทำไมเรื่องนี้มันสำคัญ
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าเรื่องของโลกร้อนที่ประชาชนทั่วไปได้เข้าใจนี่ก็คือการที่อุณหภูมิของโลกเนี่ย อุณหภูมิเฉลี่ยที่มันเพิ่มขึ้น
อืม
นะครับในช่วงตลอดเวลา 170 กว่าปีที่ผ่านมาตั้งแต่มีการปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับก็จะเห็นเทรนด์ของอุณหภูมิเนี่ยมันเพิ่มขึ้นในรูปแบบที่ไม่เหมือนเดิมกับในอดีตนะซึ่งมันก็มาจากกิจกรรมที่มนุษย์มีความสะดวกสบาย
อืม ครับ
นวัตกรรมเทคโนโลยีที่เข้ามานะครับ
ที่เขาเรียกกันว่าความเป็นกลางทางคาร์บอน
ความเป็นกลางทางคาร์บอนถูกต้องครับ
เดี๋ยวต้องมาคุยกันเพราะว่าหลายคนฟังความเป็นกลางแสดงว่าอะไร และแต่บอกว่า 2065 คืออีก 43 ปีข้างหน้าก็มีอีกเป้าหนึ่ง
ก็มีอีกเป้าหนึ่งใช่ครับ
ครับ
ความเป็นกลางทางคาร์บอนคิดง่ายๆเลยครับว่า
อืม ต้องหาแต้มบุญไปกลบ
ใช่ครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นกลางออกมาเท่ากับศูนย์พอดี
เท่ากับศูนย์เราถึงเรียกว่าเป็นเน็ตนะฮะเป็นเน็ตนะฮะเราจะไม่เรียกว่าปล่อยเป็นศูนย์
อ๋อ ครับ แล้วเป้าต่อไปที่เราได้ยินบอกว่าเราก็ไปบอกว่า 2065 คือ 43 ปีข้างหน้าเราก็จะทำให้ได้เป้านั้นท้าทายกว่าเดิม
ถูกต้องครับ
อันนั้นคือเป้า
เพราะว่านั่นคือ net zero GHG หรือการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิ
ครับ
นะครับเป็นศูนย์
โอ้
แต่ว่าความเป็นกลางทางคาร์บอนเราสนใจก๊าซเรือนกระจกแค่ตัวเดียวก็คือคาร์บอนไดออกไซด์เทียบตันต่อตันนะครับ
อืม ครับ
ปล่อย CO2 1 ตันกับปล่อยมีเทน 1 ตันมีเทนทำให้โลกร้อน 28 เท่า ครับผม
ขออนุญาตมาแบบนี้ครับเราได้ยินอีกตัวบอกว่า เป้าหมายร่วมกันคือเราอยากจะให้อุณหภูมิของโลกเราเนี่ยเพิ่มไม่เกิน 1.5 องศาบางคนก็บอกมันก็แค่
ถูกต้องครับ
1.5 เองมันไม่เห็นเป็นอะไรเลยมันเป็นไรวะครับดร
มันเป็นอะไรอย่างยิ่งยวด
อ๋อมันเป็นอะไรอย่างยิ่งอะฮะทำไมล่ะครับ
ใช่ครับ เพราะว่าแต่ที่ผมเรียนนะครับว่า170 ปีเนี่ยตั้งแต่ประมาณปี 1700 1800 เนี่ย
อือฮึ
ที่เราเริ่ม สร้างนะครับนวัตกรรมต่างๆ ขึ้นมาใช้พลังงานนะครับใช้ความสะดวกสบายในโลกใบนี้นะครับ
ครับ
ก็เราปล่อยก๊าซเรือนกระจกมาเยอะมากแล้ว แต่ว่าตัวเลขนี้เนี่ยมันก็คือสิ่งที่สะท้อนว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเนี่ยสูงมา 1 องศาเซลเซียส
ที่ผ่านมาตั้งแต่ปฏิวัติอุตสาหกรรมนี่แค่1องศา
ที่ผ่านมา 1 องศาเซลเซียส ทีนี้ไอ้จุด5องศาเซลเซียสเนี่ยมันตีความหมายว่าอย่างไร
ครับ
หมายความว่า เราจะมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นอีกจุด5 ภัยพิบัติจะรุนแรงมากยิ่งขึ้นอากาศที่มันจะย้อนกลับมาให้ลงต่ำกว่านั้นเนี่ยมันยากมาก
อืม ครับ
เพราะว่าก๊าซเรือนกระจกไม่เหมือนเรื่องอื่น
ครับ
เมื่อไหร่มันเข้าไปในบรรยากาศเนี่ยมันคงค้างอยู่นาน
คือไปแล้วไปเลย
สมมติผม ใช่ครับ ผมกับดรวิทย์คุยกันวันนี้นะ
ครับ
ถ้าเราตกลงกันว่าวันนี้เราหยุดปล่อยก๊าซเรือนกระจกเลย
อืม
อุณหภูมิยังไม่ลดลงนะครับ อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นไปก่อน
ครับ
แล้วค่อยๆทยอยลดลง
โอ้นี่เป็นคำอธิบายแบบวิทยาศาสตร์เลยทีนี้ขออนุญาตเข้ามาที่เมืองไทยกันบ้างนะครับการที่ทางการไปสัญญาเอาไว้ว่า
ครับ ครับผม
2050 28 ปีข้างหน้า 2065 43 ปีข้างหน้านะครับทีนี้เทียบกับประเทศอื่นแล้วเป้าของประเทศใช้คำว่าประเทศพัฒนาแล้วแล้วกัน
ครับ
เขาเร็วกว่านั้นไหมและเราต้องตามเขาหรือว่าเรามีขีดความสามารถขนาดไหนทำไมเราถึงตกลงกับ2ปีนี้ครับ
ครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้เลยว่าภายใต้ของอนุสัญญาเนี่ยแล้วก็ความตกลงปารีสมันมีหลักการอยู่ข้อหนึ่งสำคัญมากๆซึ่งหลายคนเนี่ยเวลาพูดเนี่ยไม่ค่อยพูดข้อนี้
อือฮึ ครับ อือฮึ
แต่ว่าทุกครั้งในเวทีเจรจาทุกประเทศนะฮะไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยจะต้อง adhere อยู่กับข้อนี้ก็คือ
อืม
หลักความรับผิดชอบร่วมกันในระดับที่แตกต่างขึ้นกับขีดความสามารถของประเทศ ต้องดูว่าประเทศไทยเนี่ยเมื่อเทียบกับประเทศพัฒนาแล้ว เราอาจจะ ไม่สามารถทำเท่าเขาได้
โอเค
ถูกไหมฮะถ้าเราทำได้วันนี้เราต้องเป็นประเทศพัฒนาแล้ว
ครับ
อันนี้ simple มากเลยนะฮะ
อืมๆๆ ศักยภาพไม่เท่ากันนี่ยอมรับได้
ไม่เท่ากัน แต่ถามว่าประเทศพัฒนาแล้วส่วนใหญ่เขากำหนดเนี่ยก็จะเป็น net zero GHG หรือปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เนี่ยที่ปี
อืม
2050 แต่ของเรานี่คือความเป็นกลางทางคาร์บอน
ครับ อ๋อ
จะต่างกันตรงนี้
คือเขาล้ำหน้าเราไปก่อน
เขาล้ำหน้าเราไปก่อน
เพราะศักยภาพเขาเยอะกว่าเราโอเค
ถูกต้องครับถูกต้องครับ แต่ถ้าเทียบกันใน global scale เนี่ยนะครับที่มีการจัดลำดับเนี่ย ก็ประเทศไทยก็อยู่เรียกว่าระดับต้นๆเลยทีเดียวนะครับที่เราทำงานนะครับสอดคล้องกับศักยภาพเรานะครับคาร์บอนเป็นกลางเนี่ย
อืมๆๆๆ ครับ
2050 นะครับ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์เนี่ย 2065 ซึ่ง pathway ถ้าตีกันง่ายๆ
ครับอืม
ใครจะเข้าใกล้ การคุมอุณหภูมิเฉลี่ยโลก 1.5 องศาเซลเซียส
และระหว่างทางเขาตรวจกันบ้านเราไหมครับ
ตรวจแน่นอนครับ
ตรวจด้วยวิธีอะไรครับดร.
ภายใต้กลไกของ Paris Agreement เนี่ยนะครับ
อือฮึ
มันจะต้องมีการส่งรายงาน
ครับ
เขาเรียกว่ารายงานการปล่อยก๊าซเรือนกระจกของประเทศแล้วก็รายงานการดำเนินการตามมาตรการลดก๊าซเรือนกระจกของประเทศไปถึงเป้านั้นเนี่ยมันต้องมีเป้าย่อย
อืม อือฮึ แล้วรวมเป้าย่อยเข้าไปสู่เป้าใหญ่นั้น
ขึ้นไปสู่เป้าใหญ่นะถ้ามันไม่เดินตามเส้นที่ควรจะเป็นเทรนด์มันไม่ได้เนี่ยก็โอกาสที่จะสำเร็จก็น้อย
ครับ อืม ครับ
ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นในเป้าแรกเนี่ยปี 2030 ผมยกตัวอย่างให้ฟังเนี่ยนะครับไทยจะลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกลงเนี่ย40%นะครับ 30 ถึง
ครับ
40 30เนี่ยประเทศทำด้วยตัวเอง แต่อันนี้คือเป็นการ keep track
อืม
ในกลไกอนุสัญญา
ครับ
นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมเรียนมันไม่มีบทลงโทษนะฮะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นความตกลงปารีส
อืมๆๆ
หรือแม้กระทั่งอนุสัญญาเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่มีบทลงโทษที่ชัดเจนแต่
ครับอืม
นะครับมันมีกลไกทางอ้อมตัวอย่างเช่นของ
อ๋อ
EU การส่งออกสินค้าไปที่กลุ่มประเทศนั้นๆ ถ้าคุณปล่อยก๊าซเรือนกระจกเยอะ คุณอาจจะต้องจ่าย นะครับ ค่าฟรีคาร์บอนต่อตัน
คือถ้าเกิดว่าเส้นทางในการได้มาซึ่งสินค้าบริการของคุณไม่สะอาด
นะครับ ไม่สะอาด
คุณก็จะต้องเสียแต้มต่อบางประการไป
ถูกต้องครับ
ดร.ครับเหลือเวลาสั้นๆตรงนี้เขาบอกว่าภาครัฐเป็นคนไปสัญญากับเขาไว้
ครับ
มันเป็นหน้าที่ภาครัฐหรือเปล่าในการที่จะต้องแก้ไขปัญหาตรงนี้
หน้าที่ที่หนึ่งเนี่ย ภาครัฐแน่นอนเพราะภาครัฐมีหน้าที่กำหนดนโยบาย
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำในตอนนี้เนี่ยเราต้องการสร้างนโยบายที่เข้มแข็ง
อืม
นะครับทั้งในระดับที่เป็น cross sector ก็คือระดับแนวนอนไปกระทรวงต่างๆนะครับเพื่อถ่ายเป้าลงมา
ครับ อืม
แล้วก็ระดับแนวดิ่งก็คือไปที่ภูมิภาคจังหวัดและท้องถิ่นนะครับเพื่อทำ alignment หรือความสอดคล้องของแผนการทำงานในภาพรวมทั้งหมด
อืม
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญที่ภาครัฐต้องทำแต่
ครับ
มันทำคนเดียวไม่ได้
ครับ
ภาคเอกชนก็ต้องรับลูกที่จะวางเป้าหมายที่สอดคล้องภาครัฐนะครับ
ครับ
ภาคประชาชนเองก็ต้องสนับสนุนภาครัฐในการใช้สินค้าบริการ
อืม
ในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบางส่วนบางอย่าง
ครับ
นะครับเพื่อให้สอดรับกับเป้าหมายที่เราตั้งไว้ในระยะยาวด้วย
แตกย่อยลงมาแล้วพวกเราทุกคนล้วนแต่มีความรับผิดชอบตรงนั้นและถ้าเราไม่ทำโลกนี้อยู่ต่อไม่ได้เรามีโลกแค่ใบเดียวเราไม่ได้มีโลกสำรองกันด้วยวันนี้ต้องขอบคุณดร.พิรุณมากนะครับขอบคุณมากครับดร.
ขอบคุณมากครับ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวเธอจะไม่เห็นภาพที่อย่างนั้นเราไปทำกิจกรรมกัน ในกิจกรรมอุณหภูมิเปลี่ยนโลกเปลี่ยน กิจกรรมอุณหภูมิเปลี่ยนโลกเปลี่ยน อุปกรณ์ก็จะมี นี่เลยตัวแทนของเรา เทอร์โมมิเตอร์ โหล โคมไฟแล้วก็จะมีน้ำแล้วก็น้ำแข็ง
อืม
โดยการทดลองนี้เราจะมาจำลองสภาพของทะเลอาร์กติก ระหว่างทะเลอาร์กติกปกติ กับทะเลอาร์กติกเมื่ออุณหภูมิผิวโลกสูงขึ้น
อืม
เราจะมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น
โอเค
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราจะไปจำลองทะเลอาร์กติกทั้งสองบริเวณกันเลย
ไปค่ะ
ตอนนี้แผ่นน้ำแข็งวางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะทำการเติมน้ำทะเลลงไป
ว้าวน้ำทะเลมาเลย
ใช่ เติมถึงขีดสีแดงที่เรา ขีดไว้เลย
เราเติมฝั่งเราบ้าง
หลังจากนั้นเราก็จะวางตัวแทนของเราลงไป
เราจะลงไปแล้วนะ
ใช่แล้ว
ปึ๊บ วางลงไปเลยไปเกาะอยู่บน แผ่นน้ำแข็งอันใหญ่เลยว้า
ยืนได้หรือเปล่า
ว เดี๋ยวก่อนนะให้เราไปยืนมั่นคงก่อนแน่
โอเค ตอนนี้เราทำการจำลองทะเลอาร์กติกเรียบร้อยแล้วโดยเราจะให้ทางฝั่งของแพนกวินเป็นทะเลอาร์กติกตอนที่โลกยังไม่เกิดภาวะโลกร้อน ส่วนฝั่งของวอลรัสจะทำให้โลกเกิดภาวะโลกร้อน
โอ้
โดยเราจะทำการเพิ่มอุณหภูมิโดยการเปิดโคมไฟ
แสงอาทิตย์มาแล้ว
ใช่แล้ว แล้วก็มาดูกันว่าเมื่ออุณหภูมิของโลกสูงขึ้นจะทำให้ระดับน้ำทะเลในบริเวณทะเลอาร์กติกเปลี่ยนไปไหม ระดับน้ำฝั่งของแพนกวินเป็นยังไงบ้างหรอ
ของเราอะระดับน้ำอะก็ยังเท่าเดิมส่วนก้อนน้ำแข็งก็ยังมีอยู่นะ
ส่วนฝั่งของเรานะเป็นฝั่งที่มีภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นจะเห็นว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยสูงขึ้นแล้วก็น้ำแข็งละลายจนหมดเลยล่ะ
ฮ่าแย่จังเลยเนาะแบบนี้เนี่ยถ้าหากว่าโลกของเรานะเจอภาวะโลกร้อนแบบฝั่งของคุณวอลรัสเช่อะต่อไปเราก็ต้องหาที่อยู่ยากแน่ๆเลยอะ
ใช่แล้วล่ะ
แต่เรารู้มาว่ายังมีพวกมนุษย์กลุ่มหนึ่งเขาก็พยายามช่วยพวกเราอยู่นะเราเคยเห็นมาจากรายการนารีกระจ่างเขามาสอนทำถุงผ้าที่ทำจากเสื้อผ้าเก่าช่วยลดโลกร้อนด้วยแหละ
ต้องมีอะไรบ้างคะพี่จี๊ดคะ
เราต้องมีอะไรบ้างคะ
แน่นอนค่ะเราจะมีเสื้อยืดเก่าแล้วเราก็สามารถที่จะนำเขานะคะมา
นี้
ค่ะ
ตัด และ
ตัดเลยได้ใช่ไหมคะ
ตอนแรก อุปกรณ์นี้นะคะสำหรับคนที่ไม่แม่นนะคะก็จะมี
มีอะไร อ่ะเสื้อ
เสื้อดินสอสำหรับที่เอาไว้ร่างค่ะจะเป็นดินสีเทียนอะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ
ดินสอ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ใช้วิธีการร่างเหมือนทำเสื้อกล้ามค่ะง่าย
อื
โอเคอันดับแรกเอาดินสอที่มีสีมาร่างก่อนนะคะ
มค่ะ อือหือ
ๆนะคะ ร่างเหมือนเสื้อกล้ามเลย
อ๋อวาดไปเหมือนเสื้อกล้ามเพราะ
อ๋อเป็น
อ่
ฉะนั้นถ้าเป็น
เหมือนเสื้อก
า
เสื้อกล้ามอยู่แล้วก็ได้ใช่ไหม
ล้ามเลย
เสื้อกล้ามอยู่แล้วดีเลยค่ะเพราะว่าเขาจะมีการเย็บ
คะ อ๋อ
ตรงนี้ให้เราอยู่แล้ว
อยากจะได้เสื้อกล้ามของฮิวโก้มาทำกระเป๋าจังเลย
แหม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 
ประโยคบอกเล่าเมื่อกี้
ขอ
โอเค
เป็นประโยคบอกเล่า
เดี๋ยวไป
แล้วเสร็จแล้วเมื่อ
อ่ะตัด
อ๋อแล้วก็ตัด
เราล่างแล้วเราก็ตัดนะคะ
ค่ะ โอ้ง่ายเนาะ
ปกติตัวหนึ่งพี่จีใช้เวลาเท่าไหร่คะ
ประมาณสัก10กว่านาทีค่ะ
โอ้อ่ะงั้นให้เวลาพี่จี๊ด12 นาทีได้ไหมวันนี้
อ่ะ
12 นาที
นี่ มีกำหนดเวลาด้วยเหมือนทำอาหารของแก๊งนู้น
อาจจะตัด อาจจะตัดไม่ค่อยตรงไม่เป็นไรเพราะว่า
แต่วันนี้พี่จี๊ดมีผู้ช่วยไงเดี๋ยวจะเร็วขึ้นเราจะช่วยพี่จี๊ดวันนี้เป็นแบบสไตล์เขาเรียกว่าอะไรคะเป้
ก็จะเร็วขึ้น
เป็น eco bag ค่ะ
eco bag
เป็น eco bag แล้วก็
Eco Bag เพราะว่า 1เราลดการใช้พลาสติก2 สิ่งที่เรานำมาทำก็เป็นสิ่งที่มีอยู่ในบ้านเป็นวัสดุเหลือใช้
อ่า ถูกต้องถูกต้อง
ค่ะ นอกจากเสื้อยืดเราใช้อย่างอื่นได้ไหมคะ
ผ้าหรือว่ายังไง
จริงๆเป็นกระโปรงก็ได้
อ๋อเหรอ
เป็นกระโปรงแต่เป็นกระโปรงยาวหน่อยนะคะเป็นกระโปรงยาวหน่อยแล้วก็ตัด
อ๋อ
คือกระโปรงสั้นก็ได้แต่ว่าถุงมันจะเล็ก
ขึ้นมาแต่สั้นได้ถุงใช่ถุงมันจะตื้น
แล้วผ้าล่ะคะผ้าต้องเป็นผ้ายืดเท่านั้นหรือว่ายังไงคะ
ผ้ายืดไหม
ถ้า
ควรจะไหมคะ
เป็นผ้ายืดก็จะง่ายดีค่ะ
ตุ๊กช่วยดึงฝั่งนี้หน่อย
อ่า
ต้องเป็นผ้ายืดจะง่ายเพราะยังไง
อ่ะฮันน่าดึง
ค่ะ
คะใส่ของหรือว่า
ฝั่งนี้
ผ้าคอตตอนแบบที่กระโปรงฮาน่าใส่อยู่ตอนนี้อย่างเงี้ยได้ไหมอะ
เพราะว่า ถ้าอย่างนี้มันก็คือ
ได้ไหมคะ ตุ๊กดึงอันนี้ค่ะ
มันจะทำให้กระเป๋าเราจำกัดของขนาด
อื
ผ้ายืดอย่างที่เรารู้
ม
อ๋อ
ว่ามันจะขยายตามของที่เราใส่เนาะ
โอเคต้องการความยืดหยุ่นนะคะเดี๋ยวนะคะเปิบ
อ่า
จริงเพราะบางทีใส่ของเยอะมันก็จะได้ขยายได้
ชึบ
อย่าหาว่าอย่างนั้นอย่างนี้
เนาะ
เราได้อย่างนี้นะ
เลยกรรไกรดีดีอ่ะ
อ่ะส่งเสื้อกล้ามได้แล้วเนาะ
เป็นไกดีๆก็ตัดฝั่งนี้ใช่คะพอได้เสื้อกล้ามแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันเป็นแบบนี้มันจะเหมือนถุงแก๊ปถุงกับแก๊ปถูกไหม
เสร็จ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะพอเห็นทรง
ค่ะใช่
คะมันจะสะพายไม่สวยเราก็จะกลับ
ค่ะ
พลิกเขานิดนึง
อ๋อจริงดิ
อ๋อ
พลิกเขานิดนึงตะเข็บเขาก็จะมาอยู่ข้างหน้า
อื
พอตะเข็บเขามา
อ๋อแล้วทรง
ม
เริ่ม
มันดูราคาแพงขึ้น
เริ่มเห็น เริ่มเห็นเป็นทรงถุงแล้วใช่ไหมคะ
ดูเป็นทรงแล้วเป็นถุงแล้ว
พอเป็น
ค่ะ
แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ตัด งานเนี้ยเราจะไม่ใช้
เข็ม
เข็มกับด้ายเลยเราจะใช้
ค่ะ
ฮะ
วิธีการ
ฮะ
ตัดแล้วก็มัดก็ค่อยๆตัด
อ๋อตัดตามยาวขึ้นมาได้เลย
ตัดเผื่อสำหรับที่เราจะ
เห็นไหมคะคุณผู้ชม
มัด
ชันถูกใช่ไหมคะ
ใช่
กับผ้าคือจากเป็นแนวทะแยงแล้ว
ค่ะ
ใช
นะคะตะเข็บมาอ่ยู่กลางแล้วนะคุณผู้ชม
ค่ะ
ค่ะ
แล้วพี่จี๊ดตัดแบบนี้นะคะตัดเป็นพู่ไปเรื่อยๆ
อ่า เวลามันน้อยเนาะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะยังไง
ค่ะ
พี่มีอันที่
นะจะผูกยังไงนะ
และขั้นตอนไหนต้องให้ความสำคัญมากคะพี่
พี่มีอันที่ตัด ขั้นตอนที่สำคัญที่สุดก็คือตอนที่เราจะมัดเราต้องมัดให้
ค่ะ
อืม
แน่นพอได้สมมติว่าอันนี้
อืม ค่ะเราตัดเป็นริ้วๆๆๆๆค่ะ
เราตัดได้ริ้วเสร็จแล้วนะคะเรากลั
กลับด้านอีก
บเขาก่อนเพื่อที่จะให้ปมเขาอยู่ข้างใน
อ๋
อ่า
อย่างอัน
อ
อย่างนี้นะคะ
นี้ตัดแล้วกลับแล้วใช่
กลับตะเข็บ
กลับแล้ว
ไหมคะ
นะคะ
ใช่แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ
ยังไงอ่ะ
ง่ายมากเรามัดค่ะ อันแรกอันที่สองมัดเป็นปม
แล้วอันนี้มัดด้วยกันไหมคะ
ผูกกันธรรมดาเลย
ผูกกันธรรมดาเลยค่ะ
แต่ให้แน่นนิดนึงใช่ไหมคะ
ใช
เงื่อนตายไหม่คะ
สองชั้นเลยไหมคะ
สองชั้นค่ะอย่าง
สองชั้น
สองชั้นเงื่อนตาย
นี้นะคะสองชั้นเงื่อน
ผูกสอง
นะคะ
ตาย
ชั้น
ตุ๊กผูกตรงนี้ได้ไหมคะจะได้ช่วยใช่ไหม
อ่า
ไม่ทำได้เลยนะคะ
ผูกสองชั้นนะคะ
ค่ะทำได้เลยค่ะ ไปเรื่อยๆระหว่างที่น้องๆช่วยพี่จี๊ดผูกนะคะพี่จี๊ดก็จะทำวิธีการที่แบบมันจะเป็นริ้วๆแบบเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
เป็นริ้วๆเหมือนตะกร้าอย่างเงี้ยนะคะ
พี่จีก็คือสองผูกสองนี้ถูกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะผูกสองข้างๆกันข้างๆกัน
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวจะทำวิธีการตัดให้ดูนะคะ ทำข้างเดียวก็คือเราตัดข้างๆนี้เลย
ตัดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ตัดเลยก็คือพับครึ่งมาก่อนแล้วก็ตัด
อ๋อนี่เองที่ไม่ต้องมีเทคนิคตัดเย็บ
อ่า
เพราะไม่ได้เย็บเลย
ไม่ต้องไม่ได้เย็บเลยค่ะ
ไม่ได้เย็บเลย
เสร็จแล้วพอเราได้ตรงกลางแบบนี้แล้วนะคะเราก็หามาฝั่งหนึ่ง
อืม
ช่วยกันเนาะจะได้เสร็จเร็วๆค่ะ
ช่วยกันช่วยกัน
ชื่อ
พลิกฝั่งพลิกฝั่ง
แล้วถ้าอันเนี้ยมันเป็นผ้าที่ไม่สวยไม่เป็นกระเป๋าเป็นผ้าที่เก่าหรือเป็นหนังที่เก่ากลายเป็นที่แขวนต้นไม้ได้เหรอคะ
เราก็สามารถ ได้ค่ะหรือว่า
อ๋ออย่าง
อย่างตัวนี้นะคะอ๋อสำหรับที่ผ่านต้นไม้พี่จะใช้เป็นเศษหนังเพราะว่าเขาจะมีความหนา
อ่า ค่ะ
เศษหนังเนี่ยพี่ก็คือวิธีการคือตัดมาเป็นแผ่นกลมๆสมมุตินะคะแต่ต้องเป็นตัวที่หนาหน่อยเป็นเศษหนังหรือว่าพรมอัด
ค่ะ
ที่มันมีความแข็งแรงหรือว่าพวก
อ๋อพรมอัด
ผ้าสักหลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตัดให้เป็นวงกลมเสร็จแล้วเนี่ยเราจะใช้ภาชนะอะไรก็ได้ก็วางเพื่อให้รู้ว่าก้นเขาเนี่ยใหญ่แค่ไหนแล้วก็
เออ ขนาดเท่าไหร่เส้นผ่าศูนย์กลางว่างั้น
เส้นผ่าศูนย์กลางแล้วก็เลยเส้นผ่าศูนย์กลางมาสักประมาณ2นิ้ว 1นิ้วเป็นต้นไปเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆตัดลักษณะก็คือตัด
อื ม
สลับหว่างอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะคล้ายๆกับที่พี่ทำ
อ๋อ
ก็จะได้เป็นกระถางแบบนี้อันนี้คือเศษหนังเก่าของที่บ้านเพราะที่บ้านพี่เป็นโรงงานทำเครื่องหนัง
โอ
อ๋อ
้
พี่ก็จะแบบบ้าๆบอๆทำนู่นทำนี่
คือคิด create ขึ้นมาจากของที่มันจะไม่เอาแล้วอะเนาะ
ค่ะ ใช่ ค่ะซึ่งจริงๆแล้วมันก็จะสวยแล้วพอมันไว้นานๆนะคะมันจะมีน้ำหนักแล้วก็ทำให้รูปทรงของหนังเราอ่ะเขาอยู่เป็นรูปเป็นทรง
แล้วสวยเลยเนาะ เออ
อ่า
โอเคเหมือนข้าวเฟือกอะไปทำจนเขาเป็นรูปนั้นอ๋อ
ใช่ใช่ใช่เขาก็จะแข็งอยู่อย่างเงี้ยค่ะ
โอ
ก็จะเอาไว้ตก้แต่งบ้านได้ด้วย
ว้าวว้าวว้าว่
นี ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะพอ
ค่ะ
อ่าแล้ว
เรากลับแล้วเนี่ยค่ะ
พอเรากลับ
เราก็จะได้แบบนี้คือเราจะใช้อย่างนี้ก็ได้ถูกไหมคะเป็น
ค่ะ
ค่ะ
กระเป๋าแบบนี้หรือว่าเราจะทำแบบข้างๆแบบนี้ อย่างนี้พี่ทำ มันก็จะมีมันจะมีด้านหนึ่งที่ตัดกับด้านหนึ่งไม่ตัด
จะได้คนละทรง
แล้วก็เป็น
อืมจะได้สองฝั่งเลยฝั่งตัดกั่บฝั่งไม่ตัดเนาะ
ใช
การตัดเพื่อให้มันเป็นความสวยงาม
ใช่ ถูกค่ะ
ค่ะ
ก็ให้รู้ไว้ว่าของมันรูดออกมาได้นะแต่เราว่าเราใส่อะไรอันนี้อาจจะใส่หนังสือ
อ่าใช่ใช่ ใส่หนังสือใส่กระเป๋าพวกกระเป๋าแบบพวกกระเป๋า
ใส่อะไร อ่า
support กระเป๋าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าก็คือหรือว่าจะทึบก็เป็นแบบ
อืม
ทึบแบบนี้ได้เลยสำหรับเสื้อที่มัน
นี้ งั้นจะทำให้ดูนะคะ
มีลายมีลวดลาย
อันนี้ผูกแล้วคุณผู้ชมค่ะ
<laughs> ตัวนี้เสื้อพี่เอง
โอ้ยอย่างนี้ก็สวยเลยก็สวยเลยเพราะเป็น
<laughs> ใส่ไม่ได้
โพกาดอท
ลายเนาะ
อ่
อ่า
อย่างเงี้ยก็สะพายได
นี่ลายตีกันน่ารัก
ความสวยงามขึ้นอยู่กับเสื้อที่เราเอามาทำด้วยเนาะ
ถูกใช่แล้วก็ความคง
เออ
สามารถปักได้ไหมปัก
ปากได้หรือว่าเรามีแบบตัวรีดอ่ะเราไปซื้อตัวรีดที่แบบ
แล้วนี่ ทำต่อได้เลย
ค่ะ
น่ารักน่ารักอะค่ะเป็นแล้วเราก็ใช้เตารีดรีดเป็นลวดลายอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ทำลายตามสบาย
ได้
จี๊ดขอบคุณมากเลยพี่จี๊ดค่ะเห็น้ไหม
โอ
โอ้สวย
ย เห็นไหม
สวยดูเก๋ด้วย
อยู่กับคนสวยไง
แบบนี้เนี่ยนะถ้าหากว่าเหล่ามนุษย์เนี่ยเขาช่วยกันคนละไม้คนละมือคนละนิดคนละหน่อยไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามเนี่ยน่าจะช่วยทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของโลกใบนี้ในทางที่ดีขึ้นได้อย่างแน่นอนเลยแล้วก็จะทำให้น้ำแข็งที่เป็นบ้านของพวกเราเนี่ยละลายช้าลงด้วยนะ
อืมใช่แล้วล่ะยังไงก็ฝากเพื่อนมนุษย์ด้วยนะ
น้องๆ คะ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือ climate change นะคะ นั่นก็คือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศที่เกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ค่ะ ทั้งทางตรงและก็ทางอ้อม ผลทางตรงก็คือทำให้องค์ประกอบของบรรยากาศเปลี่ยนแปลงไป นอกเหนือจากความผันแปรทางธรรมชาติ ซึ่งก็จะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนั่นเองค่ะ
ภาวะโลกร้อนส่งผลต่อการอยู่รอดของสิ่งมีชีวิต ไม่ว่าจะเป็นพืช สัตว์ รวมถึงมนุษย์ด้วย อุณหภูมิโดยรวมที่สูงขึ้น ส่งผลทำให้ฤดูกาลต่างๆ นั้นเปลี่ยนแปลงไป น้ำทะเลสูงขึ้น ภัยแล้งและน้ำท่วมที่ยาวนานขึ้น ดังนั้นปัญหาทางด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ จึงเป็นปัญหาที่มวลมนุษยชาติทุกคนจะต้องร่วมกันป้องกัน และเสริมสร้างความสามารถในการรับมือการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นค่ะ
แล้วกลับมาพบกับคำถามและการหาคำตอบในชีวิตประจำวันด้วยวิทยาศาสตร์ได้ใหม่ ใน Lab Zaa ท้าทดลอง ทาง ALTV ช่อง 4 ทีวีเรียนสนุกค่ะ วันนี้พวกเราสองคนต้องไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แย่แล้วแย่แล้ว บ้านของเรากำลังจะละลายไปหมดแล้วเนี่ยทำไงดีอะต้องไปหาที่อยู่ใหม่แล้วมั้งเนี่ย
โอ้นั่นสิ ไปอยู่ตรงไหนดีล่ะ ตรงนู้นก็เริ่มละลายแล้วด้วยอะ
โอ้ตรงนู้นก็ละลายแล้วเหมือนกัน
โอ้ยทำไงดีทำไงดีทำไงดี
แย่แล้วแย่แล้ว